โอเคครับผมสวัสดีครับผมเงาะนะครับวันนี้ผมมีอุปกรณ์อีกประเภทหนึ่งมาให้รู้จักกันครับ อ่า มันเป็น ตัวช่วยในการประกอบกับอุปกรณ์เสริมของ กล้อง ประเภทกล้อง GoPro ทุกรุ่นนะครับ ที่เขาผลิตออกมาแล้วก็ กล้อง ดี เจ ไอ นะครับสาย Vlog เนาะ ก็ มันชื่อ อะไร ViJim นะครับ อ่า จี พี วัน นะครับ GoPro Vlog นะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับแท่นเมาส์อะไรพวกนี้นี่ นะนี่นี่นะครับ ได้มาจากใน เว็บไซต์ของ Lazada นะครับ Lazada ร้าน เจ็ดแปดเก้า Action Camera ครับ เอามาประกอบ อ่าเป็นเรียกว่าเป็น Hot mount นะครับเป็นสกรู เศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วของมาตรฐานทั่วไปของอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ราคาที่ได้มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท นะครับค่าส่งสามสิบบาทค่าส่งสามสิบบาทก็รวมแล้วเป็นสองร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับวัสดุเป็น ABS เป็นพลาสติกไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับ น้ำหนักเบาอลูมิเนียมมันอาจจะหนักเนาะแต่ไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่าอ่ะแต่ว่าส่วนมากเป็นพลาสติก ABS วัสดุมันนะครับ ทำการบันทึกประโยชน์ของมันนะทำการบันทึกแบบสะดวกสบายในการที่เราจะมาประกอบกับอุปกรณ์ต่างๆพวกนั้นนะครับให้มัน จับถือได้ง่ายน้ำหนักประมาณสามสิบสามกรัมตามคู่มือนะครับตามคู่มือเขานะครับเป็นของไม่มียี่ห้อว่างั้นนะครับแบรนด์ไม่มียี่ห้อ แต่ก็ได้มาตามนี้เลยนี่กล่องของมันรูปลักษณ์ของมันนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในมันว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้ผมแกะออกมาจากไอ ห่อพัสดุมาแล้วนะครับห่อพัสดุที่เขามาส่งให้นะครับ ที่ทาง เว็บไซต์ขนส่ง Lazada เขามาส่งนะ ก็แกะออกมาแล้วแหละข้างในมันก็เป็นถุงพลาสติกแล้วก็ห่อมาเป็นล้นๆแบบนี้เลย นะก็จะมี ช่องสำหรับประกอบตัวไมค์นอก อ่า แล้วก็ แฟลชนะครับแฟลชไว้เวลาถ่ายเวลา ใช้เวลาส่องกลางคืนนะครับแฟลช ไฟส่องอะไรนะครับแล้วตรงกลางก็จะเป็นช่องสำหรับใส่อะแดปเตอร์ไมค์ที่ต่อพ่วงออกมานะครับจากตัวกล้อง ครับ ต่อมาจากตัวเนี้ย นะครับตัวกล้องตัวนี้ นะ เนี่ยแล้วก็จะมีฐานสำหรับติดตัวกล้อง อีกทีหนึ่งนะครับ ด้านข้างล่างก็จะเป็น รูเกลียวประมาณ เศษหนึ่งส่วนสี่นิ้วนะครับก็ของมาตรฐาน เกลียวพวกทั่วไปพวกนี้นะครับเกลียวกล้องพวกทั่วไป นะครับเป็น วัสดุเป็นทองเหลืองนะครับตัวเกลียวแข็งแรง ตัวพัสดุ ABS นี่ก็แข็งแรงนะ นะครับ ใช้ได้หมดทุก ประเภทของกล้อง GoPro นะครับอันนี้ผมมาใช้กับกล้อง GoPro Hero เก้า ตัวนี้ นะใช้กันได้ผมลองประกอบแล้วก็เลยเอามาให้รู้จักกันนะครับเผื่อสนใจมันก็แข็งแรงอยู่นะไม่ใช่ไม่แข็งแรงนะเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยใครว่าไม่แข็งแรงเนี่ย นี่ยกเว้นเอาค้อนมาทุบ <laughs> ยกเว้นเอาค้อนมาทุบอ่ะเดี๋ยวเราลองประกอบไปด้วยกันเลยว่ามันจะทำงานได้ดีแค่ไหนเนาะ อ่าในการประกอบเนาะก็ ไฟแฟลช ไม้นอก นะครับจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เราจะหามาเนาะ ก็จะมีไอ้นี่ด้วยนี่แหละเนาะ ก็ลองประกอบกันดูนะสมมติสมมติเราใส่ไม้ใส่ด้านไหนก็ได้นะไม้แล้วแต่แต่เขาก็มีสัญลักษณ์ให้ดูอยู่นะตรงนี้ใส่เป็นรูปแฟลชนะครับสัญลักษณ์เป็นรูปแฟลช ตรงนี้เป็นรูป รูปไม้เนาะรูปไม้ โอ้ช่างมัน โอ้มันจะสุกสกปรกเดี๋ยวเราค่อยตามเก็บเอา นะเอาลองลองเอาอยู่ไหนอ่ะโอ้นี่ เราลองมาประกอบดูเนาะประกอบภายนอกซะก่อนเนาะแล้วค่อยเอาประกอบตัวกล้องเข้าไปนะนี่ไงใส่เข้าไปเนี้ย ก็ อุปกรณ์ทุกชนิดก็จะมีเกลียวล็อกให้เพื่อกันหล่นกันหลุดเนาะ นี่เลย นี่ ก็ให้มันไปทางด้านเดียวกันเนาะ เนี่ย นี่ไงแค่นี้เอง ไอ้ตัวนี้มันก็หันได้นะเดี๋ยว อ่า ทางไหนอ่ะนี่ อะ ครับ จะประกอบใส่กับตัวไม้เชลฟี่หรือ กิฟ power bank ก็ได้นะนี่ไงเสร็จแล้ว การประกอบของมันรูปร่างลักษณะแบบนี้ใส่ด้านข้างนะครับไม้นอก แล้วก็ตัวแฟลช กล้องก็เอาไว้ข้างบนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับตัวกล้องนะครับอุปกรณ์ได้มาคือมีมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว ตัวเมาส์มันเนี่ยแหละเมาส์ติดอุปกรณ์เนี่ยเนาะถ้าเรียกผิดต้องขออภัยนะครับ เมาส์ติดอุปกรณ์เนาะ hot hot mount hot mount hot mount แท่นติดอุปกรณ์เสริม นะเนี่ยได้มาแค่นี้ตัวเดียวเนี่ย ราคาเท่าไหร่โน้ลืมละ ร้อยเจ็ดสิบเก้าบวกค่าส่งสามสิบนะครับเป็นสองร้อยสามสิบเก้า ครับ อ่า อ่ะ สมมุติว่าผม จะเป็นไม้เชลฟี่ก็ได้แต่ก็ต้องมีตัวนี้นะสำหรับยึด แล้วก็นี่เหมือนกันเนาะอันนี้ไม้เชลฟี่เนาะเป็นกิฟในตัว เนี่ยมีแค่นี้แต่ว่าเราก็มีตัวนี้เนาะสมมติว่าเอาตัวนี้เนาะง่ายดี สมมติสมมติสมมติว่าเป็นไม้เชลฟี่ นะครับ นี่อุปกรณ์ตัวนี้ อ่ะ นี่ก็เอาแยกไว้ อ่าต่อมาเราก็เอาตัว แต่ไอตัวเนี้ย เราจะมีตัวนั้น นี่ตัวนี้จะเป็นตัวที่มันมากับอ่า กับตัวกล้อง GoPro นะครับที่เราซื้อมาเขาจะให้ไอตัวกิฟตัวนี้มาด้วยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะเดิมทีมันจะมียางตัวนี้ปิดมาด้วยนะ ยาง ไม่รู้ยางอะไรเขาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะติดมากับตัวอุปกรณ์ตัวนี้มันจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับอยู่อย่างนี้เลยแต่เราแกะนี่ออก นะครับโยนทิ้งไปไม่ได้ใช้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่แกะออกไอ้ตัวเนี้ยมันจะหนีบล็อกเข้าไปในตัวฐานตัวนี้ไม่ได้นะครับเนี่ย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  เนี่ย เราก็เลยต้องแกะไอ้ยาง ยางเมื่อสักครู่นี้ออกเนี่ยโยนทิ้งไปเลยไม่ใช้เนาะโยนทิ้งเอาแค่นี้เนาะ เราก็มาประกอบ กับตัวกล้อง ที่เราจะใช้สำหรับกล้อง GoPro นะ ที่เขามีฐานยึดมาให้นะครับก็แกะออกมาเลยนี่ อย่างนี้ อ่า ทำไปด้วยกันเนอะ เออทำไปด้วยกันเนาะเดี๋ยว ปั๊บ ก็ใส่เข้าไปเหมือน ไม้โชฟงโชฟี่อะไรทั่วไปนะก็ดูรูให้มันตรงกันแล้วกัน นะครับ อ่าแล้วก็ใส่เข้าไป วับ อ่า แต่ไอตัวเนี้ยข้อเสียเนี่ยเวลาเราจะเปลี่ยนแบตเนี่ยมันจะติดอ่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราพูดถึงอุปกรณ์ตัวนี้ <laughs> เสร็จแล้ว เราก็เอา ฮอตเมาส์ตัวเนี้ย นะเอามาแล้วเอา เดือยตัวนี้ใส่เข้าไปมันใส่ได้ทั้งสองฝั่งนะสองด้านด้านไหนหันด้านไหนก็ได้แล้วแต่เรานะให้มันดังแก๊กนี่เรียบร้อยแล้วนี่ไงเสร็จ โอเคไหมเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ไง แน่นนะ ปั๊บปั๊บนี่ไม่มีหลุด อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า นี่ไงแน่นหนาไม่มีหลุดครับไม่มีหลุดเนี่ย มันก็แข็งแรงนะพลาสติกไอ ABS ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยแข็งแรงแล้วโดยเฉพาะเกลียวมันเห็นไหมเป็นทองเหลืองนะครับ มันทำมาให้ดี นะ ต่อมาทีนี้เราเอาอุปกรณ์มาประกอบ นะครับก็มีอะไร แบตใส่ด้านไหนก็ได้แล้วแต่ถนัดนะแต่เขาก็มีสัญลักษณ์ให้ก็แล้วแต่ความสะดวกของผู้ใช้งาน นะครับใส่เข้าไป มันก็ไม่หนักมากนะเพราะว่า เขาทำมาอุปกรณ์พวกนี้เพื่อใช้กับพวกไม้พวกนี้มันรับน้ำหนักได้อยู่แล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ได้หนักเลยเห็นไหมแน่นแน่นอยู่สำหรับตัวนี้ก็เป็นช่องใส่อะแดปเตอร์ เพื่อประกอบกับไมค์นะครับใส่เข้าไปแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนะอันก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะในการติดตั้งของอุปกรณ์ตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้จะมาใส่นี่ใช่ไหมเราก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมของมัน นะครับก็คือเราก็ต้องมีตัวนี้ก็ต้องไปหามาเนาะ เขาไม่ได้มีมาให้นะเขามีตัว ฮอต เมาส์ตัวนี้มาแค่นั้น นะเราก็เอามาใส่สมมติอันนี้เป็น เนี่ยเป็นไม้เชลฟี่นี่ก็ได้นะใส่กับไม้เชลฟี่แล้วมาประกอบนะ ตัวนี้ก็เป็นกึ่งไม้เชลฟี่แล้วก็ใส่เข้าไปสมมติสมมติเอาอันใดอันหนึ่งเนาะ ใส่เข้าไปเลยปั๊บ อ่ะเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็มาประกอบ เข้ากัน นี่ไง ปั๊บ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  เรียบร้อย เกลียวมันอาจจะไม่ตรงตามความต้องการของเราก็ไม่เป็นไรเราก็อาศัยเพราะว่าด้ามมันเป็นด้ามไม้ด้ามกลมอยู่แล้วเนาะเราก็นั่นเอา นี่ นี่ไง เราก็ปรับ สักนิดหนึ่ง ครับตามความต้องการแล้วมุมเงยมุมอะไรก็ว่างไปนี่ เสร็จเรียบร้อยเชลฟี่ได้เห็นไหม วับวับวับ นะก็มีอะแดปเตอร์มาเราก็ค่อยเอา แจ็ค สามจุดห้า มิลเนี่ยของตัวใหม่เสียบเข้าไปนะอันนี้สมมติสมมติเป็นตัวอย่างคร่าวๆตัวผมยังไม่มีอะแดปเตอร์เพราะผมเพิ่งไปถอย ถอยตัวกล้องมาเนาะก็เลย ค่อยๆทยอยหาอุปกรณ์ตัวนี้มาเอาไว้ใช้นะครับแค่นี้เองนะครับก็ใช้งานได้นะครับ แฟลชก็ไม่ได้เกี่ยวพ่วงอะไรแฟลชก็ยังมี อ่าตัวเกาะตัวนี้ให้อีกเสริมเข้าไปอีกนะเนี่ยน้ำหนักก็ไม่ได้หนักนะนี่ไม่ได้หนักเลยเบาๆนะครับเบาๆเนี่ยถือ vlog ไปได้เลยปั๊บเซลฟี่ตัวเองไปปั๊บปั๊บปั๊บ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับอ่า ฮอตเมาส์ ติดกับกล้อง GoPro Hero เก้า ตัวนี้นะครับใช้งานได้ดีนะครับ เป็นวัสดุ ABS นี่แหละแต่ว่ามันก็แข็งแรงนะครับ น้ำหนักไม่ไม่หนักไงไม่หนักถ้าหนักมากมันก็ไม่ดีเนาะมันทำให้เมื่อยแขนเราด้วยนะเห็นไหม โอเคครับสำหรับ อุปกรณ์ชนิดนี้นะครับมีขายตามเว็บไซต์ก็ลองไปหากันดูนะครับก็แล้วแต่ ท่านใดสนใจเนาะของผมก็คง มีอุปกรณ์ตัวนี้มาแนะนำให้ได้เห็นกันนะครับเพียง คร่าวๆเนาะเผื่อ อยากเอามาใช้งานแบบน้ำหนักเบาๆแต่มีความแข็งแรงนะครับ ใช้งานแบบ ไม่ต้องสมบุกสมบันอะไรมากมายเนาะเพราะว่าส่วนมาก อุปกรณ์พวกนี้นี่เราไม่สมบุกสมบันอยู่แล้วล่ะเนาะ เราก็ใช้ ไปตาม ประเภทการใช้งานของเรานะครับมันก็ คุ้มค่าอยู่นะคุ้มค่าคุ้มราคา นะครับฮอตเมาส์แค่นี้เองนะ ลองไปหาดูกันนี่แค่นี้ อุปกรณ์เสริมเราก็ไปหามาเพิ่มเติมนะครับโอเคครับสวัสดีครับ